โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PSK ที วี นะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในเกม Watch Dogs นะครับ เรามาต่อกันเลยจาก part ที่แล้ว โอ เคเดเมียน
Aiden, we had a very unpleasant meeting.
โทรมา
Well, I didn't kill you.
We used to get along.
ฉันไม่คิดที่จะฆ่าแกหรอกนะ
I taught you so much. Look at you, big-time hacker now.
ขอบคุณ นะ
Is that you in the news?
นี่มันเป็นเวลาที่ใหญ่ของแฮกเกอร์
The vigilante?
You mentioned a second hacker at the Merlaut job, but we already knew there was another hacker.
แกเป็นแฮกเกอร์ระดับสูงนะ
You found something new.
Ah, intriguing, isn't it?
อ่า
Come, let's meet and I'll explain.
ไอ้โดน
Tell me. Then I'll consider meeting.
Oh, no. My information, my rules.
พูดมาว่าแกต้องการ พบฉันหรือเปล่า
Besides, we need to make up for last time. I'm very excited, Aiden. Come soon.
แล้วเจอกัน Aiden ยังมีแฮกเกอร์อีกคนนึงประมาณนั้นนะครับ หรือเปล่า รู้สึกว่าจะมีแฮกเกอร์อีกคนนึงนะครับ ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันบอกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเค เราไปที่ภารกิจกันเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องคันนี้แหละ คันอื่นคงไม่มีอีกแล้ว ในเดเมียนมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะครับ มันพูดเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ทางนั้นเรารีบไปที่จุดภารกิจกันเลยนะครับ ไปรับภารกิจกัน รีบเล่น เราไป แหม รถ รถ รถคันนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค นี่ปรับได้ด้วย เอาละ ลบ โอเค เฮ้ย คือจะรับภารกิจแต่ละทีในไกลทุกที่นะครับ ไม่ต้องห่วงเลย แต่ข้อดีของเกมนี้คือเขาสามารถนั่งรถไฟไปได้นะครับ ก็คือถ้าถ้าเกิดว่านั่งรถไฟไปเนี่ยจะไวมากครับ เอาละใกล้ถึงแล้ว รถพี่ไปน้อง รถคันนี้มันโคตรอืดอะ ไม่ทันใจเลยอะ อะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ ถึงแล้วเรามารับภารกิจ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว สัตว์อยู่ไหนวะ โอเค ลง จอดแม่งตรงนี้กลางถนน รีบไป โดนลงไป เฮ้ย เดี๋ยว ไอสัตว์เกือบตาย ไม่เห็น ไม่เห็นนี่ โอเค รีบมารับภารกิจครับ เอาละ โอเค เข้าสู่ ภารกิจ
I need to make this quick. Damien's pride is his weak spot.
ฉันต้องรีบหาตัว
Just
เดเมียนให้เจอ
play it up. Convince him to say what he knows.
นะฮะ
Then drop him. He's too reckless. It's too dangerous.
มันอันตราย ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย ไอเดเมียนมันพูดเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ้าว โอเค ใครโทรมาวะ
Where are you?
มึงอยู่ไหนอ๋อเดเมียนนะครับ
I don't think you're gonna like my answer.
You know what?
มึงไม่คิด แน่
Forget it. I don't need whatever you got.
กูไม่อยากรู้อะไรทั้งนั้นแหละ
Brought me nothing but trouble. We're done talking.
Oh, too late, Aiden.
โอ้ มันสายไปแล้วไอ เดน
You won't believe where I am.
ฉันคิดว่าแกไม่อยากจะเชื่อแน่
Never mind, I'll send you the feed. Find a T V and have a look.
ลอง มองไปที่ทีวีสิ ทีวีไหนวะ อ๋อ นี่ไงเฮีย อ้าว ไอ เฮียเดเมียน
That's Nikki's house. What are you doing?
แกอยู่ที่บ้านของนิกกี้
Should hurry, my boy. Your pretty sister needs you.
Damien!
เดเมียน ไอเดเมียนมันจับตัว เฮ้ย มันทำอะไรไปปะวะ
Damien, what are you doing?
รีบไปครับ รู้สึกว่าไอเดเมียนมันจะทำอะไรน้องสาวของไอเดนนะครับ รีบไป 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 ลบไป ข้างบน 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 ไปเอารถ เฮ้ย ทำไมมันไกลอย่างนี้วะ เดี๋ยว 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 ตรงนี้มีรถเปล่า ข้างบน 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 คือวิ่งมาไกลจัดนะครับ แม่ ไปเอารถ ไปเอารถ คันนี้จอดอยู่ มีคนขับไหม ไม่มีครับ เอาแม่ง แฮกได้ทุกคันนะครับ รถ ไปแล้ว เอ้ย รถไป รีบไป รีบไปครับ ต้องรีบไปบ้านน้องสาวครับ ไอเดเมียนมาทำอะไรไว้ไม่รู้ เราจะต้อง ไอเดเมียนเนี่ย
He played me.
มันเป็นคนที่เร็ว มาก
That son of a bitch played me and I let him. What's he doing at Nikki's?
ต้องรีบไป
No, you won't hurt them.
ถ้ามันทำ อะไรฉันจะฆ่ามัน
Kill him if he touches them. No, he has to know that. No, he's trying to draw me there. He wants me to work with him.
เฮ้ย ลบไป โอ้
Are the guys who attacked us?
ไอเดนกำลังรีบครับ ลบไปมึง กูกำลังรีบ
Fuck that. I need to take him down.
ไอ้เชี่ยไอเดน ไอ้เชี่ยนั่นมัน เออ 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 ไอเดเมียนนี่เร็วครับ ชักเริ่มเร็วแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นเพื่อนเพื่อนกับไอเดนนะครับ ที่ไหนได้ มาหักหลังกันดื้อๆนี่เอง เอาละ แฮกเปิดประตู โอเค ไปต่อครับ
Just hang in there, guys. I'm coming.
ถึงแล้ว ลง ไปวะ มาถึงบ้านน้องสาวแล้วนะครับ ขึ้นไป โอเค มาถึงแล้วนะครับ ไอเดน
Six years old. It's tragic.
หกปีเหรอ
Where are they?
หก ปีแล้วเหรอ
Such a waste. All of this, it's such a waste.
อะไรเนี่ย มันพูดถึงอะไรวะ
You know, the real tragedy here is that somebody like you
รู้ไหม
is surrounded by so many fragile things.
มีบางอย่างอะ
It makes you fragile.
เอ้ย นี่ไง หัวแม่งเลย นี่
Where?
อะไร
That's not how it works.
อยู่ไหน
They don't want to answer that.
อ่าอ่ามีโทรศัพท์เข้านะครับ
Yeah.
เยส ไอเดนครับ นิกกี้โทรมา นิกกี้อยู่ไหน ยิ้มยิ้มมึงไอเดเมียนเฮียเดี๋ยวต่อยแม่งเลย แทงแม่งเลย แทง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 
You fuck around and she's dead.
ถ้าแกทำอะไรฉัน เธอตายแน่ นั่น
This isn't how I wanted it. But this is where we are. If you'd listen to me, things would be different.
Just tell me where they are.
They are. It's only Nicky. That little boy.
แกไม่อยากหานิกกี้เหรอ
I don't know where he is.
ไม่ดี กว่า
But this is what's gonna happen. I point to a hard drive. I told you there was another hacker. That will lead you to his computer.
นี่เป็น
Get it?
ฮาร์ดไดรฟ์และที่อยู่ของ แฮกเกอร์อีกคนนึง
Find out who ordered the hit on us.
แกต้องไป หามันอะไรวะ
What do you really want?
You lost your right to question me. I want that hard drive. That's all you need to know, and that's the price.
ถ้าแกอัปเดต
Stop overthinking, Aiden.
ถ้าแกอัปเดตข้อมูลให้ฉันเนี่ย
I need regular updates.
แกก็จะได้คุยกับ
In exchange, you get to talk to Sis.
น้องสาว
Quid pro and all that. This won't end well for you. Perhaps, but don't get clever. I really have no problem killing that girl. We'll talk soon, partner.
ไอสัตว์นี่มันชั่วจริง ชั่วมาก ไอเดนเครียดเลยนะฮะ
Where is Jax? Damien doesn't have him.
แจ็คอยู่ไหนเนี่ย
I hope he's got his tablet.
เดเมียนคงไม่ได้ลักพาตัวเขาไปนะ
There. He's on the L.
หาตัวตำแหน่งเจอแล้ว
Oh shit, someone's after him.
มีคนกำลังไล่ล่าเขาอยู่ แจ็คครับ คือหลานอีกคนหนึ่งของไอเดนนะครับ
I can't risk Damien grabbing Jax.
คือไอเดเมียนมันไม่ ได้
I need him safe.
เอา เอาตัว
Come on, I can make it. I'll grab Jax and then...
แจ็คไปนะครับ แต่ว่ามันกำลังมีคนไล่ล่าแจ็คอยู่ เราต้องรีบไปที่สถานีรถไฟใกล้ๆนี่เอง
Nikki.
รีบไป
Damn it.
เฮ้ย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 
He's got Nikki.
จะปล่อยให้ไอเดเมียนทำอะไรไม่ได้ เราต้องรีบไปนะครับ ต้องรีบไปช่วยแจ็ค เฮ้ย เปิดประตู เออ เราเราต้องเร็วขวานะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย
I can't reach him in time. All right, hack the train, get Jackson moving and away from these guys.
ไอ้พวกผู้ชายพวกนี้กำลังตามหาแจ็คอยู่ เฮ้ยเอ้ย เอาไงดีอะ โอเคจอดละ เราต้อง อ๋อเจอแล้ว แจ็คอยู่นี่
Check every car. Kid's here somewhere.
โอเคโอเค ใจเย็นครับ Aiden
I got nothing here. Why are we after this boy?
ไงดีวะ เดินเข้าไปแล้วแฮกรถ
I'm clear down here, checking the next car.
ไอสัตว์ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ เดินเข้าไปดื้อๆไม่ได้ ต้องไม่ให้มันเห็นตัวนะครับ
I can't reach him in time.
อ่าครับ
All right, hack the train, get Jackson moving and away from these guys.
นี่คือไอ้พวก นี่คือไอ้พวก ที่มันจะมาตามล่าแจ็ค ยังไงเนี่ย อ้าวเจอแล้ว นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว
Check every car. Kid's here somewhere.
เฮ้ย ตามไป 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 ไป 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 ไอเดนไปเร็ว ไอเดนไป เฮ้ย เฮ้ย หลบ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  เฮียจะให้มันเห็นไม่ได้นะครับ ไอเดนไป เดนไป เดนไป โอ เค
I'm clear down here, checking the next car.
แฮก เยส
This better be a big payday.
แฮกกล้องมัน
I don't like tracking kids.
เยี่ย แฮก
All right, it's probably time.
เอาละ
Next station.
ไปแล้วเหี้ย
Train's leaving. Shit!
ไปแล้ว ไปแล้ว มันเห็น มันเห็น กูขึ้นรถละ
Somebody's on us! Who is this guy? Try to ditch him if you can.
ไปไปไปเล่นไป ตามไป ตามไป นั่น โดนไอ้เหี้ย ไปละ ตามไม่ทันหรอก ต้องรีบไปครับ
We have an open contract. Any takers? I'm on it.
เฮ้ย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 เรากำลังออก ออกห่างจนเกินไปนะครับ ไหนวะ Take down take down มัน เนี่ยอยู่ไหนวะ ฆ่าแม่ง ไอ้เหี้ยโอเคมันไปแล้ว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราจะไปไม่ไปไปเฉยๆไม่ได้นะครับ ต้องจัดการมันนะครับ ก็ take down มันโอเคเยี่ยม เฮ้ยไอ้เหี้ยมาเต็มเลยสัส ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ อะไรชนแม่งเลย เราต้องไปที่ไหนอะ คือต้องฆ่าพวกมันให้หมดก่อนใช่ไหมได้ได้ กูจะทำอะไรกู มาทางนี้เร็ว กดเรียบร้อยครับ ระวัง มามามามึงมาดิมาดิมาดิตามมาตามมาอ้าวตามมาตามมา อ้าวเฮียไม่ใช่กดผิดกดผิด เราต้องจัดการพวกมันให้หมดก่อนนะครับ โอเคโอเค อยู่ไหนวะเฮ้ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหนีหนีต้องรีบหนีให้พ้น ไปเร็วไปเร็วไอ้เด่น ตรงนี้ใกล้สุดตรงนี้ใกล้สุดไปเร็ว ไอ้เด่นรีบหนี หากูไม่เจอหรอก เรียบร้อยแล้วครับ โอเคแล้วรีบไปหาแจ็คกัน แจ็คอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรีบไปหาแจ็คกันนะครับ โอเค รีบไปรีบไปเด่น ลงไปที่สถานีรถไฟ รีบไป หลบไปไอ้เหี้ยหลบหลบหลบเกะกะเว้ย ทางไหนวะ นี่ไง เข้ามาแล้ว ไอเดนเดินมาหาหลานแจ็ค
Jax. You're safe now. All right?
นายปลอดภัย แล้วนะ
You're safe.
เข้าใจไหมนายปลอดภัยแล้ว
Okay, listen.
ฟังฉันนะ
This is important. Back at the house, did you hear those men say anything?
ตอนนี้เรากลับไปที่บ้านไม่ได้ละ
Come on, Jax, talk to me.
แจ็ค พูดกับฉันสิ
All right.
เอาละ
We're gonna find your mom.
เดี๋ยวฉันจะตามหาแม่ของนายนะ ดรเมเดล
Yolanda, hi.
เฮ้ยโยลัน ดา
It's Aiden Pearce, Nikki's brother.
นี่ไอเดนเพียส
It'd be great if we could meet in person.
ทุกอย่างโอเคไหม
I'm on the train with Jax. Yeah, we'll meet you there.
ต้องการขอบคุณก็คือเหมือนกับว่าไอเดนจะฝากแจ็คให้ไปอยู่กับฮิรัน ดาโยลันดาก่อนนะครับ
I need you to wait for me, okay?
ฉันจะมาพบนายบ่อยๆนะ
Men at the house said this. It's good, Jax. It's good.
เยี่ยมเยี่ยมมาก แจ็ครู้สึกว่าจะไอเดนจะเอาแจ็คไปฝากไว้ก่อนนะครับแหมโอเคเดี๋ยวชิคาโก้นะครับ วิวนี้ มาแล้ว
Hey.
เฮ้ย หวานใจ
Hello, sweetheart. What's going on, Mister Pierce? Where's Nikki?
No, it's been a rough week.
นิกกี้ อยู่ไหนอะ เธอ
She's forced herself to get rid of all this stuff,
ต้อง ไม่อยู่สักสองสามอาทิตย์ น่ะ
and uh, I think she's finally saying her goodbyes.
How bad is it?
มาเจอ กันนะ
It's bad.
มีเรื่องไม่ดีใช่ ไหม
She should call me.
Well, she wanted me to call you. See, we're wondering if you could look after Jax for a few days.
เดี๋ยวจะโทร หา
We'll pay you, of course.
Of course.
ก็คือว่า
I'll help in any way I can.
แจ็คจะไปอยู่กับด็อกเตอร์นะครับ
That'd be great, thank you.
ก็คือฝาก
Nikki needs to grieve.
ให้ด็อกเตอร์เลี้ยงนั่นเอง
I know it's hard, but it's a good
เพื่อความปลอดภัย
It's been rough. We're gonna work it out. Right?
ทำตัวทำตัวให้ดีนะ
Okay, little man. We're gonna cause some trouble.
เป็นยังไง
Uh, let's go.
ไปเถอะนะไอเดนก็เป็นห่วงหลานนะครับ
Go.
ไปเถอะนะเอาละ โอเค จบยังเอาให้ชัวร์นะว่าจบจริงๆถึงจะตัด part อ่ะโอเค จบแล้ว สำหรับ part นี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ